สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขาครับ วันนี้ รีวิวขนมโคโคริบอลนะครับ แถมการ์ดวันพีซเนื่องจากว่าออกตามหา การ์ดดราก้อนบอล จี ที ขนมโอเดงย่านะครับ ต้องสารภาพเลยว่า part นี้ หาไม่เจอนะครับ เงินในกระเป๋าตังค์ยังอยู่ครบทำไปทำมา ได้สะสมการ์ดวันพีซเฉยเลยนะครับ ว่าจะผ่านการ์ดวันพีซนะครับ แต่เมื่อ เราหาการ์ดดราก้อนบอล จี ที ไม่เจอนะครับ ก็เลยหยิบ หยิบติดไม้ติดมือกลับมา ทำไปทำมาเยอะเลยนะครับ การ์ดวันพีซเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันครับ นี่ครับได้มา เยอะเลยนะครับ เป็นซองใสนะครับ เราสามารถ เลือกได้เลยตัวละครที่เราชื่นชอบ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะรีวิวกันครับ เริ่มจากซองแรกนะครับ โรโรโนอาโซโลครับ ใส่เดี่ยวกับบีฮอคชายตาเหี่ยว ใบนี้นะครับบอกเลยสวยงามนะครับ ผมแกะเลยแล้วกันครับ อ่าด้านหลังเราได้ พลเรือเอกนะครับ อาโอคิยิ ผลน้ำแข็งครับ การ์ดก็ถือว่าสวยงามเสียดายไม่มีเลเซอร์นะครับ ไม่มีเลเซอร์ให้สะสมนะครับ การ์ดจุดนี้ เป็นใบธรรมดาทั้งหมดครับ วันพีซนะครับ ล่าขุมทรัพย์โจรสลัด โรเจอร์เอาไปซ่อนไว้ไหนนะครับ อ่ะใบนี้ เป็นการดวลดาบกันระหว่างนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับ กับโลโลโนอาโซโลที่มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจะเอาชนะ ชายตาเหี่ยวให้ได้นะครับ เพลงดาบอะไรใครจำได้บ้างครับ เป็นอีกหนึ่งฉากการต่อสู้ที่คลาสสิกมากๆนะครับ โซโลก็แพ้ไปแพ้ขาดเลยนะครับ แต่ก็ได้ใจของตาเหี่ยวนะครับ มนุษย์น้ำแข็งอาโอคิยิครับ อ่ะซองต่อไปครับ ก็สวยดีนะครับ ตั้งโชว์สวยๆเลย ซองต่อไป ผมหยิบเอาหนวดขาวนะครับ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ด้านหลัง <laughs> อ้าวใบซ้ำ ใบซ้ำนะครับ ไม่เป็นไรครับ การ์ดสวย ซองนี้ขอเก็บไว้ใน ชุดนี้ขอเก็บไว้ในซองนะครับ เอามาดูหนวดขาวกันครับ นี่บาดแผลเต็มตัวเลยนะครับ ผลอะไรนะ ผลแผ่นดินไหวนะครับ อ่า หรือจะแกะดีแกะดีกว่าครับ เก็บไว้ในซองก็ไม่ได้เล่นครับ แกะเลยแล้วกันนะครับ แกะอีกซองนึงเลย ซ้ำใบหนึ่งนะครับไม่เป็นไร ผมจะถ่าย พยายามให้เห็นการ์ดชัดที่สุดนะครับใบนี้ก็สวย หนวดขาวนะครับ ใช้ผลสั่นไหวนะครับสู้กับ อาคาอินุโคตรมันเลย อ่าใบต่อไปก็ใบนี้แหละครับใบซ้ำใบซ้ำนะครับใบนี้เพลงดาบ สามพัน โลกหรือเปล่าจำผิดขออภัยด้วยนะครับอ่ะ แกะต่อไปเลยไปกันเร็วๆครับ หนวดขาว ใบต่อไปครับ แก๊ง ซี พี ไนน์ นะครับผมจำได้แต่ล็อบลูจินี่แหละ ด้านหลังเป็นโอ้ใบนี้สวยครับอาราบัสตานะครับ อาณาจักรของเจ้าหญิงวีวี สวยงามครับสวยสวยมากใบนี้ถ้าเป็นเลเซอร์จะสวยมากเลย ขนาดใบธรรมดายังสวยขนาดนี้ครับ โอ้ใบนี้ชอบมากครับ อุ้ยทำเป็นเล่นไปนะครับ สวยครับ สวยมาก แก๊งของอาณาจักรอาราบัสตานะครับ ใบรวมใบรวม ซี พี ไนน์ ก็เท่นะครับ จำได้แต่ล็อบลูจินี่แหละ โอ้สวยสวยครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะครับสวยมาก อ่ะซองต่อไปครับ นี่ผมเลือกเลย การ์ดชุดนี้ดีนะครับสามารถเลือกได้เลยครับซองมันใสครับเราเห็นการ์ดด้านในเลย มิสเตอร์บอนทูบีนะครับเพลงหมัดกระเทย มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะครับตัวละครตัวนี้ อีกใบก็เป็นอุซป กับ Going Merry นะครับสวยครับ นี่ครับ ผลของการตามหา จี ที ไม่เจอนะครับ ก็เลยหยิบวันพีซมาเล่นนะครับสวยดีครับ มิสเตอร์บอนทูบีครับ คนนี้ก็เก่งนะครับ เป็นหนึ่งในองค์กรบาร็อกเวอร์ของ คอกโคไดเลยนะครับ ใช้เพลงหมัดกระเทย อ่ะสองต่อไปครับ กุ๊กของเรานะครับ ฉายาอะไรนะขาแดงนะครับขาแดงใช้ขาในการต่อสู้ไม่ใช้มือนะครับ มือที่ใช้ทำอาหารอย่างเดียวโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ เออใบรวมก็สวยดีนะครับ อือหือ ว้าว คือระหว่างรีวิวก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย นี่ชอปเปอร์นะครับ สวยงาม มีหลายร่างเลย นี่ความสามารถของแกครับ คุณหมอประจำเรือ อ่ะ ขาแดงนี่ก็เก่งนะครับ เป็นคนที่ออกเดินเรือ เขาเรียกว่าอะไรท่องทั่วโลกเลยนะครับ เดินทางผ่านแกนไลน์มาหมดแล้ว นะครับ เป็นคนที่ต้องบอกว่า มีประสบการณ์ในการเดินเรือที่สูงมากนะครับ ทำแผนที่ไว้ด้วย ลูฟี่ฉีกทิ้งไปแล้วนะครับ อ่า ใบต่อไปกันเลยนะครับ นักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับ บีฮอคชายตาเหี่ยว แล้วก็ลูกน้องของโซโล คนนี้ก็โผล่ออกมาตอนสู้กับ บีฮอคนั่นแหละครับก็สวยดีครับ นี่มาดูชายตาเหี่ยวนะครับ ใบนี้ผอมจังเลย ก็ความตั้งใจของแกนะ ไม่รู้ว่าโชคชะตาอะไรก็ไม่รู้ครับ ออกมาเดินเรือเล่น แล้วกลุ่มโจรสลัดดอนคลีกนะครับ ดันไปปลุกแก แกนอนหลับอยู่ บีฮอคก็เลย ฟันชึบเข้าไปเรือขาดครึ่งนะครับ โหดมากตัวนี้ เจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหาใบต่อไปครับ ใบนี้แล้วกันครับ นี่ใครจำได้บ้างครับ ลูกสมุนของกัปตันบาร์กี้ แล้วก็มิสเตอร์ทรีนะครับ องค์กรบาร็อกเวอร์ครับ อ่า ไม่รู้ว่ามีกี่แบบนะ ใครทราบบอกหน่อยครับ นี่ นี่ครับ สวยดีนะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวขอสรุปหน่อยครับ เราได้ซ้ำหนึ่งใบนะครับ ก็ถือว่านี่แหละข้อดีครับ คือแบบเราสามารถเลือกได้เลยการ์ดใบไหนที่เราชอบนะครับ เพราะว่าซองมันใสครับ มองเห็นการ์ดเลย อ่ะ ดูกันครับ ไปทีละใบนะครับ ชายตาเยียวนะครับ ขาแดง มิสเตอร์บอนส์ทูบีครับ บาร็อกเวอร์ ใบนี้สวยจัดนะครับ อาราบัสตาครับ หนวดขาว โซโล่ ใบนี้ก็เท่ครับ ซี พี ไนน์ เฮ้ใบรวมนี่สวยมากนะครับ แก๊งนักล่าค่าหัวโจรสลัด อ่าใบนี้ซ้ำ ซ้ำแค่ใบเดียวเองครับ อูซบ Going Merry โทนี่โทนี่ชอปเปอร์หมอประจำเรือนะครับ อูซบนี่พลซุ่มยิงอาโอคิยีครับ พลังน้ำแข็งโหดมาก แต่พ่ายแพ้ให้กับอาคาอินุนะครับ ผลแมกมา ลูกสมุนของท่านบากี้ครับ แล้วก็ มิสเตอร์ทรีนะครับ ใช้ใช้เทียนนะตัวนี้ผลเทียน อ่ะสรุปแล้วทั้งหมดผมชอบใบนี้สุดนะครับ สวยมาก อ่ะใครชอบก็แนะนำครับ ขนมโคโคลินะครับ แถมการ์ดวันพีชวันนี้ก็รีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ